สวัสดีผู้ชมทุกๆท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผม KSERIES MAN Channel ที่จะมาพูดคุยและรีวิวซีรีส์เกาหลีที่ผมได้ดูนะครับ วันนี้นะครับซีรีส์ที่จะมาพูดคุยกันนะครับ ก็เป็นซีรีส์ของทาง Viu Original อีกเช่นเคยนะครับ กับซีรีส์นะครับที่มีชื่อเรื่องว่า The Midnight Romance in Hagwon ชั่วโมงรักนอกตำรานั่นเองนะครับ
마음을 알려주세요. 난 선생님이 필요해요.
ก็สำหรับซีรีส์เรื่อง The Midnight Romance in Hagwon นะครับก็จะเป็นเรื่องราวนะครับของซอเฮียจินที่รับบทโดยจองเรียววอนติวเตอร์สอนภาษาเกาหลีชื่อดังที่มีประสบการณ์มากว่า 14 ปี ที่ได้โคจรมาพบกับอีจุนโฮที่รับบทโดยวีฮาจุน อดีตลูกศิษย์ของเธอที่ได้ลาออกจากงาน เพื่อมาเป็นติวเตอร์ในสถาบันกวดวิชาที่เธอสอนอยู่ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมากว่า 10 ปี และทำให้เรื่องราวความรักของคนทั้งสองคนจึงได้เริ่มต้นขึ้น เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปติดตามรับชมกันได้นะครับ กับซีรีส์เรื่อง The Midnight Romance in Hagwon ชั่วโมงรักนอกตำรานั่นเองนะครับ และแล้วนะครับก็มาถึงคิวของซีรีส์ของทาง Viu Original เรื่องนี้นะฮะ ก็ต้องบอกเลยว่าเกือบไม่ได้ดูแล้วครับ <laughs> เกือบไม่ได้ดูแล้ว เพราะตอนแรกนึกว่าเป็นแบบแนวโรแมนติกทั่วไปอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็แบบโอ้โหทิ้งเวลานานมากนะครับ เพราะว่าตอนนี้on มา 10 ตอนแล้วจะจบอยู่แล้วเนี่ยเพิ่งมีโอกาสมาได้ดูนะครับแต่พอไม่ได้ดูจริงนะผมบอกเลยว่าผมเกือบพลาดแล้วครับ เพราะว่ามันเป็นซีรีส์ที่นอกจากโรแมนติกไม่พอแล้ว มันยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตของติวเตอร์ในสถาบันกวดวิชาที่บอกเลยว่าเดือดเดือดด้วยนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังตอนรีวิวกันนะครับ มาอย่างแรกเลยครับขอแนะนำ2ตัวละครหลักเลยนะฮะ คนแรกนะครับก็คือคุณจองเรียววอนนั่นเองนะครับ ซึ่งผลงานล่าสุดของเธอนะครับก็คือเรื่อง May It Please the Court นั่นเองนะครับ ในรอบนี้นะครับเธอก็จะมาเป็นตัวติวเตอร์สาวนะครับที่มีประสบการณ์อย่างโชกโชนในการสอนภาษาเกาหลีนะครับเป็นคนที่มีชื่อเสียงแล้วก็อยู่ในช่วงที่แบบเป็นช่วงยุคทองของเธอเลยอะไรประมาณนี้นะครับและอีกตัวละครหนึ่งนะครับที่เป็นเหตุผลที่ผมมาดูเรื่องนี้เลยนะครับก็คือคุณวีฮาจุนนั่นเองนะครับซึ่งผลงานล่าสุดของเขานะครับก็คือเรื่องเกียงซองครีเจอร์นั่นเองนะครับเขานะครับก็จะมารับบทเป็นอดีตลูกศิษย์ของเธอนะครับที่เรียนจบไปที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ทำงานแล้ว แต่ว่าก็ได้ลาออกมาเพื่อมาสมัครเป็นติวเตอร์ในสถาบันเดียวกับเธอนั่นเองนะครับแล้วก็นี่ก็คือ 2 ตัวละครหลักของซีรีส์เรื่องนี้นะครับมาเรามาพูดถึงซีรีส์เรื่องนี้กันดีกว่านะครับสำหรับเนื้อเรื่องนะครับก็ จะพูดถึงตัวซอเฮจินนะครับที่รับบทโดยคุณจองเรียววอนนั่นเองนะครับเธอนะครับก็จะเป็นติวเตอร์สอนภาษาเกาหลีนะครับที่มีประสบการณ์มากว่า 14 ปีนะครับที่สถาบันเดชิเชสนะครับก็เป็นสถาบันชื่อดังแห่งหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวเธอเองนะครับก็ขึ้นชื่อด้วยว่าเป็นติวเตอร์ที่เก่งมากๆนะครับสามารถปั้น อันดับหนึ่งของโรงเรียนมาหลายคนแล้วนะครับซึ่งสถาบันนี้นะครับก็จะขึ้นชื่อเรื่องการปั้นเด็กให้เก่งขึ้น แล้วก็มีเด็กที่ได้ทุนจากสถาบันไปเยอะด้วยนะครับซึ่งหนึ่งในเด็กที่ ตัวนางเอกนะครับได้ปั้นและก็เป็นความภาคภูมิใจของเธอก็คือตัวอีจุนโฮนะครับที่รับบทโดยคุณวีฮาจุนนั่นเองนะครับเพราะเขาเนี่ยในอดีตครับก็คือจะเป็นเด็กที่เป็นเด็กเขาเรียกว่าเด็กเกรด8นะครับหรือว่าเด็กหัวทึบนะครับเกรด8ก็คือจะเป็นแบบเกรดที่ต่ำสุดของเกรดนักเรียนเลยถ้าของเราก็ประมาณสักเกรด1อะไรประมาณนี้ฮะก็เป็นเด็กเกรด1นะครับที่เธอสามารถปั้นมาให้เป็นเด็กเกรด4ได้ประมาณนี้ละกันแล้วก็ทำให้เป็นเด็กที่มีความรักในการเรียนมากขึ้นสามารถสอบเข้ามหาลัยได้สามารถได้รับทุนจากสถาบันกวดวิชาของเธอรวมถึงสามารถทำงานในบริษัทยักษ์ใหญ่ได้ครับจึงเป็นความภาคภูมิใจของเธอในฐานะ ครูคนหนึ่งหรือติวเตอร์คนหนึ่งที่ได้ผลักดันเด็กนะครับตัวเล็กๆคนหนึ่งนะครับไปสู่ความสำเร็จได้อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ทำให้เธอก็คือยังสอนอยู่เรื่อยมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งมีอยู่วันนึงนะครับเธอก็ได้บังเอิญมาเจอกับอดีตนักเรียนคนนี้แหละครับตัวจุนโฮเนี่ยที่ได้มาเจอเธออีกครั้งในรอบ10ปีนะครับแล้วเขาก็ได้มาบอกเธอว่าเขาเนี่ยได้ลาออกจากงานจากบริษัทยักษ์ใหญ่แล้วนะครับเพื่อที่จะมาเป็นติวเตอร์นะครับด้วยเหตุผลหลักๆก็คือเขาต้องการจะหาช่องทางการทำเงินให้มันได้มากกว่าที่เขาเป็นอยู่นะครับเขาต้องการสร้างความมั่นคงในชีวิตเนาะแล้วอีกอันนึงก็คือเขาต้องการสอนเด็กๆอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็มีเหตุผลลับๆอีกอันนึงที่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นการที่เขา มาตามหารักแรกของเขาก็คือคุณครูนี่เองนะฮะทำให้เขาจึงเลือกที่ตัดสินใจมาสมัครเป็นติวเตอร์ในสถาบันกวดวิชาที่เดียวกันกับเธอนะครับ มันจึงทำให้นะครับเรื่องราวของคนสองคนที่เคยเจอกันและมีช่วงเวลาร่วมกันอยู่ช่วงหนึ่งในอดีตนะครับที่ได้โคจรมาเจอกันอีกครั้งในรอบ10ปีนะครับและก็ซึ่งพระเอกครับก็ต้องมาเผชิญกับโลกของติวเตอร์ที่เขาก็อาจจะยังมีประสบการณ์ไม่เยอะต้องมาคอยแข่งขันกับคนภายในต้องมารับมือกับสถาบันกวดวิชาอื่นๆนะครับรวมถึงต้องมาคอยรับมือกับผู้บริหารด้วยนะครับรวมถึงคุณครูคนอื่นด้วยในสถาบันนะครับแล้วก็โดยที่มีตัวนางเอกนะครับหรือว่าคุณครูของเขาเนี่ยคอยช่วยเหลืออยู่นะครับและแน่นอนนอกจากพัฒนาการของพระเอกแล้วเราก็จะได้มาเห็นพัฒนาการความรักของพวกเขาทั้งสองคนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับนี่ก็คือคอนเซปต์ของซีรีส์เรื่อง The Midnight Romance in Hagwon นั่นเองนะครับซึ่งหลังจากที่ผมได้ดูซีรีส์เรื่องนี้ไปทั้งหมด4ตอนแล้วนะครับต้องบอกเลยว่าโหผมพลาดถนัดเลยที่ไม่ได้มาดูซีรีส์เรื่องนี้แต่แรกนะฮะเพราะว่างี้คือตอนแรกอะตอนที่เห็น teaser ตอนที่เห็นเรื่องย่อไอเราก็เข้าใจว่ามันเป็นซีรีส์โรแมนติกไงก็แบบว่าเอ้าก็เป็นความรักของคุณครูกับอดีตลูกศิษย์ของเธอที่ได้โคจรมาเจอกันโดยที่มาเจอกันในฐานะติวเตอร์ในสถาบันกวดวิชาเดียวกันไอเราก็แบบว่าคงโรแมนติกแหละแล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันจะสนุกด้วยหรือเปล่านะครับแล้วก็พอเห็นแบบในโซเชียลต่างๆที่เขาแคปรูปมาก็แบบมันก็ดูโรแมนติกธรรมดาธรรมดานี่หว่าอะไรประมาณนี้ตอนนั้นคิดไปอย่างนั้นเองครับแต่ว่าพอสุดท้ายพอได้มีโอกาสลองมาดูนะครับจริงๆอ่ะต้องบอกว่าผมอ่ะมาดูซีรีส์เรื่องนี้นะเพราะผมตามคุณวีฮาจุนมาเพราะว่าผมอ่ะยังตราตรึงเขานะครับในผลงานเก่าของเขานะครับตัวจองกีชอนนะฮะใน The Worst of Evil ตอนนั้นชอบมากแล้วผมรู้สึกเลยว่าหุ้ยรอบนี้เขาได้มาเป็นพระเอกซีรีส์แนวโรแมนติกน่าสนใจมากก็เลยตามมาดูครับแต่สิ่งที่ทำให้ผมชอบซีรีส์เรื่องนี้มากๆครับไม่ใช่พล็อตโรแมนติกครับถึงแม้ว่าพล็อตโรแมนติกของเขาดีอยู่แล้วนะต้องบอกว่าซีรีส์ของผู้กำกับท่านนี้เนี่ยเขาทำซีรีส์โรแมนติกดีอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็น Something in the Rain หรือว่าจะเป็น One Spring Night อะไรเงี้ยโรแมนติกดีอยู่แล้วแต่ อันที่เหนือความคาดหมายจริงๆก็คือพล็อตติวเตอร์ครับพล็อตสงครามของสถาบันกวดวิชาครับที่ไม่ได้คิดเลยว่าการมาดูซีรีส์โรแมนติกเรื่องนึงอ่ะจะได้มาเจอความเดือดเดือดความแน่นๆของอาชีพการงานของติวเตอร์คนหนึ่งได้ทำให้ผมอ่ะไปนึกถึงซีรีส์เรื่องนึงที่ผมชอบมากๆอย่าง A Crash Course in Romance อันนี้มาแบบตรงเป๊ะๆเลยนะฮะเพราะว่ามันเป็นซีรีส์ที่ตีแผ่วงการติวเตอร์เนาะแต่ว่าผมบอกเลยเรื่องนี้แน่นกว่าเยอะคือเขาลง detail กว่าเยอะเลยนะครับว่าครูคนนึงติวเตอร์คนนึงจะต้องมาเจอกับอะไรบ้างแต่มันก็มีซีรีส์อีกเรื่องนึงครับที่มันแวบเข้ามาในหัวผมทันทีหลังจากที่ผมได้ดูไปประมาณ4ตอนครับก็คือ Agency คือมันอาจจะไม่ได้แบบโอ้โหสงครามแบบชิงไหวชิงพริบกันขนาดนั้นนะเพราะว่าเรื่องนี้มันจะเล่าเรื่องแบบชิลๆนิดนึงแบบอาจจะไม่ได้แบบตื่นเต้นตลอดเวลาอะไรประมาณนี้แต่ว่ามันมีความเดือดในนั้นมันมีการเรียกว่าต้องทำสงครามการทำแคมเปญการตลาดการทำแคมเปญหลักสูตรการสอนเนี่ยไปสู้กับอีกฝ่ายนึงอะไรประมาณนี้มันเลยทำให้แบบว่ามันมีความ Crash Course in Romance บวก Agency มารวมกันเพราะฉะนั้นผมบอกเลยนะ4ตอนที่ดูมา โรแมนติกอะมีอยู่สัก 10% เองอีก 90% คือพล็อตกวดวิชาเดือดๆเลยฮะซึ่งขอพูดถึงพล็อตกวดวิชาเดือดๆก่อนสิ่งที่เจอก็คือว่านอกจากเขามาตีแผ่ชีวิตของครูคนนึงหรือว่าในเรื่องก็คือเรียกว่าติวเตอร์แล้วกันเนาะของติวเตอร์คนนึงนะครับที่จะมีนางเอกเป็นตัวแทนของติวเตอร์ที่มีประสบการณ์เยอะสอนมากว่า14 ปีแล้วต้องมาดูว่าเธอต้องมาเจอกับอะไรต้องมาคอยรับมือกับทั้งครูด้วยกัน ลูกศิษย์ของเธอที่เธอก็ต้องคอยเรียกว่ารักษากลุ่มลูกศิษย์ไว้ไม่ให้ลูกศิษย์มันย้ายไปสถาบันอื่นใช่ไหมหรือแม้แต่ก็ต้องคอยพยายามไปดึง ลูกศิษย์ของสถาบันอื่นมาที่เธอด้วยเพื่อสร้างยอดอะไรประมาณนี้รวมถึงก็ต้องมาคอยรับมือกับไอ้ผู้บริหารที่มันก็มีไอเดียอะไรแปลกๆของมันอะไรประมาณนี้ครับอันนี้คือฝั่งผู้มีประสบการณ์ส่วนพระเอกเนี่ยก็คือเป็นในฐานะน้องใหม่คือแบบเป็นคนที่เอาโอเคเคยเป็นศิษย์เก่าของสถาบันนี้ก็จริงเคยมีประสบการณ์ติวอยู่บ้างแต่ว่าไม่เคยเป็นครูมาก่อนครับนี่ก็คือจุดเริ่มใหม่ของผู้ชายคนหนึ่งที่ได้เดินทางเข้ามาสู่วงการติวเตอร์เลยครับเราจะได้เห็นพัฒนาการของเขาตั้งแต่แรกเลยว่าเขาต้องมาเจออะไรบ้างนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าสิ่งที่เราจะได้เห็นในเรื่องเลยก็คือ1แน่นอนฮะพัฒนาการของพระเอกที่ได้เติบโตเรื่อยๆนะครับจากครูที่ไม่เคยสอนคนมาก่อนจริงจังเนี่ยเราค่อยๆเติบโตมาเรื่อยๆ เราจะได้เห็นดราม่าระหว่างครูด้วยกันทั้งที่ มีครูที่ เรียกว่าผอ.อวยมั่งคนนึงก็แบบผอ.ไม่สนใจก็เริ่มมีแบบหมั่นไส้กันบ้างมีแบบตัดขากันบ้าง มีครูที่ก็ต้องมาคอยแย่งลูกศิษย์กันเองเพราะว่าในเรื่องเนี่ยเขาเปรียบเทียบว่าสังคมกวดวิชานะครับหรือว่าตลาดของการกวดวิชาเนี่ยมันเหมือนเป็นพายอยู่ถาดหนึ่งแล้วก็ต้องมาแย่งพายกันกินในถาดเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยครูด้วยกันก็ต้องพยายามสร้างจุดแข็งต้องพยายามสร้างเอกลักษณ์ของพวกเขาในการดึงตัวนักเรียนไปอยู่กับเขาอะไรประมาณนี้ซึ่งทีนี้นอกจากจะต้องมางัดกับครูเองภายในแล้ว ไอ้ฝั่งตรงข้ามที่เป็นสถาบันอื่นๆที่มีเยอะมากเพราะว่าเราจะได้เห็นมาตลอดเลยครับว่าไอ้สถาบันกวดวิชานะครับหรือว่าที่เขาเรียกว่าฮักวอนเนี่ยก็คือตามชื่อเรื่องเลยก็คือฮักวอนเนี่ย มันจะมีเยอะมากแล้วก็เราก็รู้กันอยู่แล้วว่าโอ้โหคนเกาหลีเขาส่งลูกไปเรียนกวดวิชากันเยอะขนาดไหนเนาะก็เลยบอกว่าสงครามระหว่างติวเตอร์ด้วยกันก็เดือดใช่ย่อยเหมือนกัน เปิดมาภายใน 3-4 ตอนแรกก็คือซัดแคมเปญการตลาดกันอย่างเมามันแล้ว เพราะฉะนั้นผมบอกเลย ถ้าคุณคาดหวังจะมาดูโรแมนติกในช่วงแรกๆนะ คุณจะตกใจมากเลยว่าแบบนี่มาดูเรื่องอะไรอยู่วะเนี่ยนะครับ แต่ว่าสำหรับผมคือผมโคตรชอบเลย แนวธุรกิจแนวที่แบบตีแผ่อาชีพเนี่ยผมชอบมากนะฮะ และนอกจากนี้นอกจากเรื่องของธุรกิจแล้วมันจะมีประเด็นที่เขาแตะถึงผมเรียกว่าอะไรเดีย ผมเรียกว่าจรรยาบรรณของการเป็นครูได้ไหมคือหลาย ๆ เรื่องนะครับไม่ใช่เฉพาะเรื่องนี้นะหลาย ๆ เรื่องเขาก็เคยมีแตะๆกันอยู่แล้วตั้งแต่ Crash Course in Romance ละระหว่างคุณครูที่อยู่ประจำโรงเรียนกับติวเตอร์เนี่ยสองอย่างเนี้ยไม่เหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าจะสอนวิชาเดียวกันแต่ เรียกว่าวิธีการทำงานกับแนวคิดของพวกเขามันจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าคนหนึ่งก็คือตั้งใจจะสอนเด็กตามหลักสูตร ต้องการให้เขาเรียนรู้สิ่งที่ควรที่จะต้องรู้เนาะตามหลักสูตรอย่างถูกต้องนะครับ แล้วก็มีการตัดเกรด มีการรับผิดชอบชีวิตของพวกเขาด้วย แต่ติวเตอร์เนี่ยมันจะเป็นลักษณะว่าแบบเอาข้อสอบมาทวนสอบมาโฟกัสว่าอ้าวมันต้องออกข้อนี้นะ มันต้องออกประมาณนี้นะจำจำท่องจำมาให้ได้มีวิธีการจำมี trick แบบนี้ ซึ่งผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนก็น่าจะผ่านประสบการณ์ลักษณะนี้มาครับทำให้มันก็เลยจะมีดราม่า ระหว่างครูกับติวเตอร์อยู่ประมาณหนึ่งแล้วในเรื่องนี้ครับ แค่ตอน 2 ตอนแรกคือจัดเลยฮะ <laughs> ว่าแบบโอ้โห คือครูอ่ะจะมีความรู้สึกว่าถูกด้อยค่าด้วยติวเตอร์อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเด็กอ่ะมักจะแบบเหมือนครูมีหน้าที่ก็สอนก็สอนไปเดอ่ะแจกการบ้านมาเดตัดเกรดไปดิแต่ว่าสุดท้ายอ่ะเขาก็ไปเชื่อฟังติวเตอร์มากกว่าครับมันก็เอาจุดนี้มาเล่นเหมือนกันนะครับ ซึ่งมันก็น่าคิดในหลาย ๆ จุดเหมือนกันเนาะว่าแบบ เหมือนที่เราพูดกันอ่ะถ้าโรงเรียนเขาสอนดีอยู่แล้วจะมีติวเตอร์ทำไมอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับก็เรื่องนี้ก็เอาประเด็นนี้มาเล่นนะครับ นี่คือแบบเนื้อหาเดือดๆของวงการกวดวิชาที่ทำให้ผมอ่ะโอ้โหผมแบบชอบมากนะฮะทีนี้ตัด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  ฝั่งโรแมนติกเอาจริงโคตรดีเลย เพราะว่า ตัวพระเอกเนี่ย เดิมทีเขาเป็น นักเรียนที่เป็นเกรด 8 หรือว่าเกรดต่ำสุดเลยนะครับ แล้วเขาเนี่ยก็เรียกว่าไม่มีแรงบันดาลใจในการเรียนเลย จนกระทั่งเขามาเจอกับตัวนางเอกที่เป็นคุณครูของเขานะครับ แล้วเขาก็ได้แรงบันดาลใจในการเรียนทำให้เขารักในการเรียนมากขึ้นนะครับ และมีความรักหน่อยๆกับคุณครูคนนี้ด้วยนะครับทำให้เอาจริงนะ ในเรื่องนี้ตลอด4ตอนถึงแม้ว่าเขาจะเน้นๆเรื่องโหสงครามของกวดวิชาไปแบบจัดหนักจัดเต็มเลย แต่ว่ามันก็หยอดจุดที่มันมีความโรแมนติกเข้ามา เราจะได้เห็นจากสีหน้าท่าทางของพระเอกเลยว่าเขาอ่ะชอบคุณครูคนนี้ขนาดไหนนะครับ แต่ว่าเขาแค่ยังไม่ได้พูดมันออกไปนะครับ แต่ว่าจาก teaser หรือว่าจากซีนต่างๆที่เขาตัดมาในโลกออนไลน์นะครับ คือผมรู้เลยว่าแบบเดี๋ยวเตรียมแบบโหหวานฉ่ำ <laughs> เอาจริงๆไม่ต้องท้ายหรอกเดี๋ยวกลางๆเรื่องน่าจะมีการหวานฉ่ำเกิดขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ ทำให้ผมรู้สึกได้เลยว่าเคมีของคนสองคนนี้คือน่ารักมากนะครับ เพราะว่าเอาจริงอ่ะด้วย character คุณวีฮาจุนในเรื่องนี้คือเขาก็เป็นแบบผู้ชายคนนึงที่มีความมั่นใจ มีความ มองโลกในแง่ดี มีความโรแมนติกสูงอยู่แล้ว อันนี้ผมเข้าใจได้ แต่ว่า character ของคุณจองเรียววอนในเรื่องเนี่ยก็คือจะเป็นคุณครูที่ผมเรียกว่าเธอ อุทิศชีวิตของตัวเอง 99% ในการทำงานเลยนะครับ เพราะว่าแทบไม่มีวันหยุดเลย แล้วก็ทำงานตั้งแต่เช้ายันกลางคืนเลยแทบจะแบบเอาจริงอ่ะมาทรงครูชเวชียอนจาก Crash Course in Romance เลยก็คือแบบสามารถตายในหน้าที่ได้เลยฮะก็ทำให้เธอก็แบบอาจจะไม่ได้โฟกัสเกี่ยวกับความรักสักเท่าไหร่นะครับทำให้เธอก็อาจจะไม่ได้เรียกว่ามีประสบการณ์ในความรักสักเท่าไหร่นะครับทำให้เธอที่ได้โคจรมาเจอกับหนึ่งในความภูมิใจในชีวิตของเธอเนี่ยมันจะสามารถเปลี่ยนจากสถานะจากครูกับนักเรียนอ่ะมาเป็นคนรักได้เนี่ยอยากรู้กระบวนการมากเลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่แหละมันคือจุดแข็งของเรื่องนี้และเคมีของคู่พระนางที่ถูกถ่ายทอดมาตั้งแต่ต้นเรื่องแล้วที่ทำออกมาได้ดีมากๆนี่ขนาดยังไม่รักกันนะเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะสรุปนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง The Midnight Romance in Hagwon นะฮะก็จะเป็นซีรีส์แนวโรแมนติกและบวกธุรกิจไปเลย <laughs> บวกธุรกิจให้ไปเลยเพราะว่าเขาจะเล่าเรื่องราวนะครับของติวเตอร์สาวนะครับมากประสบการณ์นะครับที่ได้โคจรมาเจอกับอดีตลูกศิษย์ของเธอนะครับที่จะได้เข้ามาเห็นการทำงานของพวกเขานะครับที่ต้องมารับมือกับครูด้วยกันรับมือกับลูกศิษย์ของพวกเขารับมือกับสถาบันติวเตอร์อื่นๆนะครับรวมถึงต้องมารับมือกับผู้บริหารด้วยนะครับที่ต้องเอาตัวรอดในสงครามครั้งนี้ให้ได้นะครับแล้วต้องมารอดูว่าพระเอกจะสามารถทำตามความตั้งใจของเขาในการที่จะได้มาสร้างอาชีพที่เขาสามารถภูมิใจและก็หารายได้ที่เขาต้องการได้หรือเปล่านะครับรวมถึงมาดูพัฒนาการความรักของอดีตครูและอดีตนักเรียน2คนนี้นะครับว่ามันจะลงเอยยังไงนะฮะบอกเลยถ้าคุณเป็นคนที่ชอบแนวธุรกิจชอบแนวที่แบบเป็นสงครามประสาทระหว่างกวดวิชาด้วยกันอะไรประมาณนี้ผมแนะนำเลยนะครับและถ้าคุณเป็นสายชอบความโรแมนติกนะครับเป็นความรักต่างรุ่นนะฮะเพราะพระเอกจะอายุน้อยกว่าเนาะคุณสามารถมาดูเรื่องนี้ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายนี้ก็ขอฝากกันด้วยนะครับกับซีรีส์เรื่อง The Midnight Romance in Hagwon นั่นเองนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับกับการรีวิวซีรีส์เรื่อง The Midnight Romance in Hagwon นะครับซีรีส์นี้นะครับก็ฉายอยู่ช่องทางเดียวก็คือช่องทางของวิวนะครับมาทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับก็ติดตามรับชมกันได้นะครับมีทั้งหมด16ตอนตอนนี้มา10กว่าตอนแล้วนะฮะก็ใกล้จบแล้วก็ตามมาดูได้เลยนะครับก็สุดท้ายนี้ถ้าคุณชอบการรีวิวผมก็รบกวนกดไลค์นะฮะกด subscribe กำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมมาพูดคุยกันที่ด้านล่างนะครับวันนี้นะครับขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ บาย